กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gorilla TV ครับผม วันนี้ครับ Free Fire อัปเดตใหม่นะครับผม อัปเดตยังไงก็ทุกคนอัพหรือยังพี่ก็ยังไม่รู้นะ แต่วันนี้จะมารับของฟรีด้วยไอเทม rare ด้วยนะครับ และจะบอกว่ามีอะไรอัปเดตมั่งเนาะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ <coughs> ด่านทะเลทรายอัปเดตใหม่ครับโรงกลึงนะครับผมก็ลองเข้าไปเล่นดู และหน้าล็อบบี้ใหม่ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมก็คือเปลี่ยนเป็นโลกอนาคตไปเลยนะครับผม แบบว่ายิงแสงออกเลยนะ แล้วก็นี่เลย ปรับสมดุลบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็อาวุธคู่ใหม่นะครับผมแล้วก็โซนฟรีสไตล์ใหม่มีพลุด้วยครับ ปรับสมดุลอาวุธต่างๆ พวกกระสุน AR นะครับผมปืน AR นะครับผม ก็ลองไปเล่นดู แต่พี่ลองเล่นแล้วก็สนุกดีนะ ก็คือมันอัปเดตแต่มันจะกระตุกกระตุกหน่อยนี่ ปรับสมดุลบอร์ดครับ เมื่อได้รับความเสียหายจะยกเลิกอัตโนมัติ คือโดนยิงตอนใช้บอร์ดนี่คือหยุดเลยนะครับ ก็คือ เราจะหนีไม่ได้แล้วนะ ต้องบวกแล้วนะครับผม โอเคหน้าตาเข้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ใครเอ่ย รู้สึกว่าที่นาฬิกามีแสงแบบคริสตัลคริสตัลเนี่ยคือเป็นตัวละครใหม่นะครับพี่โดของเรานี่เป็นตัวละครใหม่นะครับ เตรียมตัวนะครับผม เตรียมเพชรไว้เลยนะครับ กับพี่โดของเรานะครับผมก็คือแม่งวิ่งเร็วมากเหมือนที่ GM Review นะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันอัปเดตยังไงบ้างนะครับผม แล้ววันนี้ก็คือจะสอนรับของด้วยนะครับผม คือคนที่ตอบคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ได้แล้วนะครับผมก็ตอบถูกด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือห้องล็อบบี้ห้องรวมนะครับ ก็คือจะล็อบบี้ก็ไม่ใช่สิ ห้องรวมใหม่นะครับผมนี่เลย ก็คือถ้าเกิดหมดเวลาปุ๊บเราจะวาร์ปเข้าไปในตรงนี้กันนะครับผมเพื่อเข้าไปสู่สมรภูมิก็ประมาณนี้เลย และทางด้านของเครื่องบินก็เปลี่ยนใหม่ด้วย นี่พี่โดของเราอีกแล้ว พี่โดของเรา <laughs> โอเค เครื่องบินก็เปลี่ยนเป็นโลกอนาคตนะครับ มันไม่โลกอนาคตมันต้องเป็นแบบโดรนดีเนาะก็คือมันเปลี่ยนสีแล้วกันโอเคเนาะก็คือมันก็ออกแบบทันสมัยทันสมัยหน่อยแหละ ก็ประมาณนี้เลยโรงกลึง โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูโรงกลึงนะครับผม โรงกลึงเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ถ้าเล่นโหมด 4v4 ก็จะรู้ว่ามันจุกยากมากก็คือแบบให้มาเจอกันง่ายเกินไป คือเราแอบไม่ได้แล้วนะ แต่รูปแบบก็เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนนิดหน่อยครับผม ก็คือคนที่เล่นแล้วรู้จังหวะก็โอเค นี่เลยก็เปลี่ยนใหม่ นี่มีโปรเจคเตอร์ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ beam แม่ยิง beam แบบภาพออกมาไง นี่ก็คือทางด้านสะพานก็แบบเป็นโลกอนาคตใหม่หมดเลย รู้สึกว่าจานดาวเทียมจะแตกนะครับผมแต่รอบนี้จะแตกสามารถยิงคนจากตรงนั้นได้นะครับผม โอ้โหมันอัปเดตอย่างนี้นี่แต่ฝั่งคนที่อยู่ฝั่งนู้นก็สามารถยิงเราได้เหมือนกันนะครับผมที่อยู่หอคอยคือจานดาวเทียมเตี้ยลงกว่าเดิมครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยโหยิงกันสนั่นหวั่นไหวโอเคนี่เลยนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะก็ลองมาเล่นดูกับโหมดทะเลทรายนะครับผมโอเคต่อไปทางด้านของเห็ดครับเห็ดที่ก็เป็นสีเหลืองสีแดงใช่ไหมแล้วก็แดงใหญ่นี่เป็นสีม่วงครับเป็นเห็ดพิษหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดูบอร์ดต้องรอ cooldown ก่อนนะครับถึงจะกดได้นะครับถ้าโดนยิงกลางอากาศนี่คือยกเลิกเลยโอเคเรามาดูทางด้านของปืนคู่ครับ ปืนกลคู่บูระห่ำทุกสมรภูมิครับ อะคิมโบนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเลยว่า มันแค่ไหนครับคือคุณบวกแต่คุณอย่าบวกระยะประชิดนะนี่เลยมันจะถืออย่างนี้เลยเหมือนที่เราดูกันน้องๆทุกคนก็เคยเห็นแล้วเคยเล่นแล้วดูโกงมากบอกเลย ถือคู่ด้วยนะแล้วแม่งสาดนี่เดี๋ยวดูพี่ดูรูปเรียบร้อยแตกหนึ่งครับผม เรียบร้อยแต่มันกระตุกนะคืออัพใหม่เนี่ยโอ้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 แป๊บนึงกระตุกโอเคโอ้โหนี่ เดี๋ยวดูนะครับเข้าไปชาร์จเลยนะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อย ยืนพันยาเฉยๆก็คือเวลาใส่แม็กก็คือเขาทิ้งแม็กแล้วก็ตบแม็กเข้าไปใหม่นะครับโอเคอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม บอสเรียบร้อย3ตัวครับผมลองไปเล่นดูนะครับกับปืนคู่กลคู่นะครับโคตรมันเลยบอกโกงมากแต่อย่าบวกระยะประชิดกับลูกซองควงครับหน้าแตกนะครับสู้ไม่ทันนะครับผม และเข็มฉีดยาก็เป็นแบบใหม่นะครับผมก็ลองไปเล่นดูเป็นโลกอนาคตอยู่นะ คือเป็นสีม่วงๆนะโอเคเดี๋ยว turn นี้จะเล่นให้ดูนะครับว่า ปืนกลคู่เนี่ย มันแค่ไหนนะครับ พี่ก็ฆ่าไป7ตัวแล้วขออีก3ตัวหรือ4ตัวก็ได้นะขอเก็บหมดดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งดูนี่คนที่ถือคู่เห็นไหมเห็นไหมคือแม่งโคตรเท่อะคือแม่งสามารถกดทีนึงใช้อันเดียวกด2อันคือถ้าใช้อันเดียว damage ก็จะแรงขึ้นแต่เกิดใช้2อัน damage ก็จะ drop ลงนิดนึงแต่คือสามารถ burn ใช้คำพี่จะใช้คำว่า burn HP ของศัตรูนะครับเร็วมากเลยครับคือมันรวบเดียวเลยคือแม่งหมดเลยนะเดี๋ยวร้อยดาวไปแล้วเพื่อนโอเคเขาเก็บแล้วนะเดี๋ยวเราไปเก็บที่เหลือฝากไว้ใจผมเลยครับผมคือซานต้านะครับผมธันวาคมซานต้าคริสต์มาสนะครับผมโควิดก็ระบาดนะครับผมดู ให้ดีดูให้ดีดูนะครับกำลังไม่รู้ตัวครับสาดไป1ตัว2ตัวโอเค อีกคนยิงไม่ได้เขาหนีไปนะครับลองไปเล่นดูครับปืนคู่ครับต้องใช้ skill ระเบิดของพี่ครับปิ้วเรียบร้อยแน่นอนโบ๊ะเรียบร้อย3ตัวโอเคแล้วถ้าเกิดจบเกม Booyah ปุ๊บมันจะใช้ท่าทางนี้เองนะครับถ้าแบบสู้ๆเนี่ยครับผม ก็โคตรเท่เลยก็ลองไปเล่นดูกับปืนกลคู่อยู่ในโหมด 4v4 นะครับผมก็คือโหมดธรรมดาไม่มีนะครับผมต้องเล่นโหมด 4v4 เท่านั้นนะครับผม ก็ตามนี้ก็ถ้าหากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็ลองไปเล่นดูกับปืนกลคู่นะครับผม Akimbo นะ Akimbo หรือเปล่าไม่รู้นะชื่อของมันอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าปืนกลคู่เหมือน Uzi อ่ะนึกออกปะแต่คือแม่งดีกว่าแม่งใส่แบบ red dot อะไรเข้าไปครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ครบครับ คลิปนี้เปิดให้ เป็นการแลกเปลี่ยนครับสามารถแลกกันได้และกิจกรรมโลกอนาคตก็กำลังจะมาครับตอนนี้ได้ 2% ถ้าครบ 100% อีก 6 วันเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะรีบลงให้น้องๆดูเลยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมแห่งโลกอนาคตนะครับนี่เลยจองใครที่จองก็ได้นะครับอันนี้แล้วก็บูย่าก็วันที่ 7 วันสุดท้ายแล้ววันที่ 8 ก็จะไม่มีแล้วนะครับผมก็คือลองไปเปิดดูเดี๋ยวพี่เปิดดูพี่มีอยู่ประมาณ20 กล่อง แต่มันออกยากก็คือว่าเราไม่น่าได้หรอก พี่คิดไว้นะแล้วก็คนที่ top up นะครับผมเพชรนะครับก็จะได้ skin มอไซค์แห่งโลกอนาคตนะครับผมแต่พี่คิดว่านะ พี่มีแล้วอะ skin นี้พี่มีแล้วมันมีนานแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าไอ้ skin มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีแล้วใช่นี้ปะ นี่ไงเห็นปะก็คือมีแล้วนะคนอื่นมีหรือเปล่าไม่รู้พี่มี5 skin นะครับผมก็ขออภัยจริงๆรอบนี้ไม่ top up นะครับผมเดี๋ยวค่อย top up ทีหลังนะครับผมกับ กิจกรรมเพชรครับโอเคแล้วก็อย่าลืมมารับค่า Booyah และเข้าไปดูแอมบาสเดอร์กันครับผม กับการทายใครคือแอมบาสเดอร์คำตอบคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันสิ โอ้ทายชื่อนามสกุล โอเคตอบถูกด้วยเยดโด motherfucker จิกซอนครับแลกเปลี่ยนกันแล้วตอบตามที่พี่บอกครับคริสโนโรนัลโดนะครับผมก็พี่โดของเรานี่เองเราก็กดรับเลย กับไอเทมจากอนาคตถาวรด้วยนี่เป็นไงล่ะโคตรเท่เย็ดเค motherfucker ก็คือมัน rare นะมันไม่มีขายนะครับไปดูได้ร้านค้าไม่มีขายเท่านี้นี่ส่วนวันที่ 13 ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้เลยครับพี่จะลงกิจกรรมให้นะครับวันที่ 13 มีกิจกรรมใหม่มานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอเทมที่เรารับเมื่อกี้อยู่ไหนแต่ก่อนจะไปดูนะครับเรามาเสี่ยงโชคกันนิดหน่อยครับ ไอกล่อง Booyah เนี่ยมันออกยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ พี่มีอยู่25 กล่อง ดูที่มันจะออกให้ไหมก็คือ คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วอะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะแต่พี่แบบมีนี่5 กล่องอะคือพี่ก็เล่นทุกวันนะมันก็ชนะแล้วก็รับมานะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยแล้วกันว่าจะได้ไม่ได้เรียบร้อยเปิดไปสัก10โคตรเกลือเลย ทำไมตั้ง10 20 กล่องมันไม่เคยได้เลยวะ โอเค ถ้าจะไม่ดีและถ้าจะเกลือแล้วต้องใช้สูตรโหมดเทพนะครับผมโหมดเทพคือ <laughs> เหมือนน้องๆบอกก็คือว่าให้ไปเปลี่ยนตัวละครนะครับพี่รอบนี้พี่ไม่ใช้เอวาดำแล้วพี่จะใช้น้องแคลลี่ของพี่นะครับผมน้องแคลลี่ที่รักของพี่นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแคลลี่แป๊บหนึ่งโอเคแคลลี่และก็ไม่ต้องใส่ตัวละครอะไรทั้งนั้น หวดแบบสดๆเลยก็คือไม่ต้องใส่ไอ้พวก คู่หูแล้วก็ skin ปืนจะไม่ถือไปเลยจะไปตัวเปล่าเพื่อไปเปิดกล่อง Booyah นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยขอให้ได้ทีเถอะใครที่เปิดได้ก็ช่วยเม้นบอกครับว่าตัวเองได้ครับ คือมันออกยากมากนะครับนี่หน้าล็อบบี้ใหม่ก็เป็นอย่างนี้ครับสวยงามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเปิดเลย10กล่อง ไม่มีคำจะพูด สุดๆเลยนะครับ คือไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาขายเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน <laughs> โอเค ก็นี่นะครับ ก็เป็นตู้ใหม่ ก็คือเปิดไปเลย อารมณ์เสียไปแล้ว ก็คือลุ้นเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ก็คือการอัปเดตครั้งใหม่มันก็อัพอะไรหลายอย่าง ก็ลองไปหาเล่นดูนะครับ ก็สนุกดี ส่วนกิจกรรมเมาส์ที่ 13 กับคำถามใหม่พี่ก็จะลงให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม กับกิจกรรม เรียกกิจกรรมอะไรดีนะ กิจกรรมพี่โดแล้วกันเนาะ ก็ แอมบาสเดอร์นั่นแหละ กิจกรรมแอมบาสเดอร์นะครับผม <laughs> ก็มันไม่ใช่กิจกรรมพี่โดหรอก เป็นกิจกรรมแอมบาสเดอร์แห่งโลกอนาคตนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย เปลี่ยนตัวละครกลับเหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็มันก็ไม่ได้อะโมโหว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ที่เรารับเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ไหน มันเป็นไม้เบสบอลนะครับ แห่งโลกอนาคตนะครับ rare นะครับ ไม่มีขายนะครับ ถ้าใครมีก็ดีนะครับผม ก็คืออะไรที่ rare ๆก็นี่ก็เป็น skin ปืนต่างๆของพี่นะครับ ก็ กากๆกลัวๆไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูหน่อยนะ มันอยู่ในไฟล์มีนี่ไง โอเค เจอแล้ว นี่มีโลคีมีกันบ้างครับ โอเค เรามาดู นี่ไง โคตรเท่เลย อันนี้อันเดิมครับ นี่เป็นสีม่วงนะครับ ผมสามารถ ถือไม่ได้ขออภัยจริงๆ พี่คิดว่าถือได้นะ ก็ขออภัยด้วย ก็ ของฟรีเนาะ ก็ตอบคำถามอุตส่าห์ใช้สมองแลกมาก็โอเค อาจจะพี่ช่วยด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไป หรืออาจจะไปดูคลิปอื่นๆก็ฝากกดไลค์เขาด้วยนะครับผม ก็คือเราได้ไอเทมที่ดีมาแล้วนะครับ เป็นไอเทม rare แล้วก็ทางด้านของภารกิจรายวันภารกิจของโทเค็นเลื่อนขั้นนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ก็คือเขาจะให้เลื่อนขั้นนะครับ กดยังไงเขาก็เลื่อนขั้นนะครับ ก็เล่นๆไป ก็ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามกันได้ครับ เม้นถามกันได้ครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ และโหมด 4v4 ก็เปลี่ยนปืนบางชุดออกไปแล้วด้วย เช่น MP5 อะไรอย่างนี้ และโหมด rank นะครับ โหมด rank 4v4 ก็จะได้ P90 หรือเปล่านะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เพราะเขาจะรีแรง 4v4 นะครับ และจะได้ skin ปืนใหม่นะครับผม เจอกัน